สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง 10 ประโยชน์ของการคิดบวก ทุกท่านครับ เราทราบกันมาเนิ่นนานแสนนานเรื่องของการคิดบวกนะครับตัวของผู้พูดเองก็รณรงค์แล้วก็ใช้ในการดำเนินชีวิตมาตลอดเวลา แล้วก็ได้รับผลที่ดีมากๆ วันนี้จึงอยากนำเรื่องราวของประโยชน์จากการเป็นคนคิดบวก 10 ประโยชน์นะฮะ 10 ประการ 10 หัวข้อมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ครับ 1. จิตใจหรือความคิดเชิงบวกจะดึงดูดกิจกรรมเชิงบวกเข้ามาหาเราอยู่เสมอ อันนี้พิสูจน์ได้ครับ 2. ความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้ดีกับบุคคลคุณภาพจะเกิดขึ้นก็มาจากการให้เราเนี่ยแหละคิดบวกครับ 3. ความประทับใจแรกที่ดีกับผู้คนจะเกิดขึ้นทันทีเมื่อเรามีความคิดเชิงบวกครับ 4. สุขภาพที่สดใสจะบังเกิด ร่างกายเราแข็งแรงจริงๆนะฮะ คนจิตคิดดีมันจะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้น 5. ครับ จะปรากฏกุญแจสู่ความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์คนคิดดีคิดบวกเห็นอะไรก็เป็นโอกาสโชคลาภก็วิ่งเข้าหาเส้นทางของเราเนี่ยราบรื่นจริงๆครับ 6. จะไม่รู้สึกเครียดเลย จะคิดจะพูดจะทำอะไรมันเบิกบานมันทรงพลังมันมีพลังมันมี power มันมี energy 7 ครับ จะมีความคิดเชิงบวกและมีทัศนคติในแง่ดีเนี่ยเกิดขึ้นใช่ไหมครับก็จะทำให้ทุกปัญหาของเราเนี่ยมันกลับกลายเป็นโอกาสเฉยเลย 8 ครับเราจะสังเกตเห็นความปลื้มปิติของสิ่งดีๆนะฮะที่ปรากฏขึ้นในชีวิตเราตลอดเวลา ผู้สัมผัสมาแล้วนะฮะมีความสุขจริงๆ 9 ครับ เป็นการเพิ่มแรงจูงใจอย่างทรงพลัง จะคิดจะพูดจะทำจะหยิบจะจับจะเดินจะเหินจะไปไหนจะปรากฏกายอะไรเฮ้ยทำไมมันมีแต่แรงจูงใจมันทรงพลังมากเลยนะครับ 10 ความงามจะส่องแสงออกมาจากภายในนะฮะบางคนก็บอกมีออร่านะฮะบางคนก็บอกมีบารมี คนบางคนก็บอกมีพลัง จะมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะไม่รู้สึกทุกข์ร้อนในโลกใบนี้เลย เพราะเราเป็นคนคิดบวกครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ